จอดจอดไปไหน
ขี่รถเล่น
ฮะ ไม่เองเอารถพี่มาขับทำไมนี่ ต้องต้องเคลียร์กันว่ะทุกคน ต้องเคลียร์กันว่ะอาร์ตเอาไงกับน้องดี ฮะ น้องมาขโมยรถเนี่ยเองเอาไงดี
ดีบ่แซม มันตรงหน้าแล้ว
พี่กาย
ต้องคืน
อะไร
ผมขอยืมรถหน่อย
ฮะ
ผมขอยืมรถหน่อย
ยืมรถเองจะเอาคันไหน
คันเหลือง
คันเหลืองไงคันที่พี่ทำใหม่เหรอ
ใช่
จะเอาไปไหน
ขี่รถเล่น ที่ผมขอกุญแจหน่อย
อะไรนะ
กุญแจ
อ๋อกุญแจ อาร์ต ป่ะ
ไหน
ฮะ
ไปไหน
เองเห็นหลายคนที่มันมายืมรถเมื่อเมื่อกี้ไหมเอ
เห็นดีก็นั่งอยู่กับพี่ตรงนี้
เออนั่นแหละไอ้เติ้ลใช่ไหม
ใช่
วันนี้พี่ว่าพี่อยากลองแกล้งมันดูอะ
แกแบบไหน
ฮะก็เมื่อกี้มันยืมรถไปไงตอนนี้ยังไม่มาเลยพี่ว่าพี่จะไปแบบหัวร้อนใส่มันหน่อย
ปะปะปะอย่าแกล้งมาพอดีปะ
เฮ้ยไอ้เติ้ลนั่นนะ
ใช่
เออเองก็นั่งอยู่กับพี่เนาะมันมายืมรถไปใช่ไหมยืมรถอ่าไฟฟ้า DIY เราไปไปงั้นไปกับพี่ปะเดี๋ยวไปขี่หาดูทุกคนว่าน้องไปทางไหนคือคลิปนี้นะ ก็คือน้องมันมายืมรถไปขับเล่นนะทุกคนนะก็คือเป็นเด็กอ่าในสังกัดเรานี่แหละนะทุกคนนะก็น้องมายืมรถเราแหละเนาะอาร์ตก็เดี๋ยววันนี้ ผมอยากไปหัวร้อนใส่น้องหน่อยก็คือประมาณว่า อ่า
หาเรื่อง
ฮะ
หาเรื่อง
หาเรื่องกันเหรอไม่คือเดี๋ยวผมบอกทุกคนก่อนก็คือน้องอ่ะ มามายืมรถพี่ใช่ไหมแล้วก็น้องบอกเราแล้วแต่ว่าทีนี้ พี่อ่ะจะไปหาน้อง แล้วก็ไปหัวร้อนใส่น้องแบบว่าเอารถมาขับทางไหมเนาะเอาอย่างนี้ไหม ไปมาทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยว เดี๋ยวเราไออาร์ตไปกับพี่เนาะเดี๋ยวไปกับไฟฟ้าเลยไปอาร์ต โอ้ทุกคนแบตยังไม่ได้ชาร์จเลยดูดิแบตจะหมดละ คือเราต้องดูก่อนว่าน้องไปทางไหนเราก็ไม่ได้ถามน้องด้วยไงถามแค่ว่าจะเอารถไปไหนน้องก็บอกว่าจะเอาไปขับเล่น แต่เราก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนเองเองว่าน้องไปทางไหน
ทางโคกรามไหม
อ๋อตรงบ้านนั้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวลองไปดูเพราะว่าเส้นนั้นมันเป็นเส้นทางดำมัน อ่าเด็กๆจะชอบไปขับรถกันนะทุกคนนะ
ไปล่อหมา
ก็ เอาไปล้อมาโอ้โห ก็คือน้องๆก็จะมายืมรถผมประมาณนี้แหละทุกคนนะเออแต่ว่าผมก็เลย อยากลองแกล้งน้องมันดูว่าน้องมันจะมีปฏิกิริยายังไงนะทุกคนนะน้องเติ้ลนะทุกคนนะเป็นเด็กในสังกัดเรานี่แหละทุกคนนะ ไออาร์ตก็อยากแกล้งพอดีใช่ไหมอาร์ตเออเพราะว่า น้องมายืมรถทุกคนแล้วผมก็ให้ไปแล้วนะแต่ทีนี้ พอผมไปเจอน้องแล้วไหมเนี่ยเดี๋ยวผมตอนนี้ผมกำลังขี่หาน้องอยู่นะ ว่าน้องไปทางไหนเดี๋ยวจะเจอหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะเจอหรือเปล่า ถ้าไม่เจอนี่ ไปเจอที่บ้านแบบนี้มันมันแกล้งไม่สนุกไงทุกคนก็คือประมาณว่า ผมจะไปหาน้องไงทุกคนแล้วก็ จะไปหัวร้อนใส่น้องเอาเป็นว่าทุกคนรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงว่าน้องจะทำยังไงนะทุกคนนะจะโกรธหรือเปล่าเองว่าน้องมันจะโกรธแบบว่าถ้าพี่ทำแรงๆ
น่าจะโกรธนะถ้าพี่
โกรธนะ
เลยน้องก็น่าจะ
อ๋อ น่าจะมั่วๆนะทุกคน เราผมไม่รู้ว่าน้องไปทางไหนไงเนี่ยต้องขี่ตามซอยหมู่บ้านด้วยแล้วก็มาดูด้วยว่าน้องไปทางไหนเพราะช่วงนี้มัน ค่อนข้างร้อนไงน้องๆก็เลยยืมรถไปขับเล่นบ่อยนะทุกคนช่วงนี้แต่ว่าติดเครื่องตอนนี้ ยังไม่มีน้ำมันเติมนะทุกคนนะไม่เติมน้ำมันก็เลยไม่ได้ขับนะทุกคนน้องมะนาวมัน เออน้องมะนาวขับได้ไหม
ได้เดี๋ยวสู้ขาด
พี่ใส่โซ่แล้วโซ่โซ่ไม่ขาดแล้วขับได้แล้วแต่ว่าไม่มีน้ำมันไงคือรถไฟฟ้ามันไม่ได้เติมน้ำมันไงทุกคนเราแค่ชาร์จแบตแค่นั้นเองมันก็ขับได้แล้วแล้วก็เสียงไม่ดังด้วยแต่ประเด็นนะทุกคนน้องๆชอบมาขับเล่นทางนี้กันทุกคน เนี่ยมันเป็นเส้นทางดำไงทุกคนนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเห็นน้องหรือเปล่าทุกคน ถ้าเห็นเองแบบว่ายังไงดีอาถ้าเห็นน้องเอายังไงดี
ด่าเลย
ด่าอย่างนี้เนาะเออว่าเอารถมาขับทำไมวะเนาะลองดูลองดูทุกคน เฮ้ย
จอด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 
จอดจอด ไปไหน
ขี่รถเล่น
ฮะ
ขี่รถเล่น
ไม่เองเอารถพี่มาขับทำไมนี่
อ้าวผมขอพี่แล้วไม่ใช่เหรอ
ยังยังไม่ขอเลยเออ
ไม่เห็นเลย
เองเอารถพี่มาขับได้ไงนี่
ผมขอพี่แล้ว
เออแล้วนี่มาได้ไงนี่ ฮะ
เอาเนาะ
เอาเองเอามาขับไม่ได้นะนี่ แล้วขอพี่ตอนไหนเอา
ขอตอนที่พี่อยู่หน้าบ้าน
พี่ยังไม่อยู่พี่พี่เพิ่งเพิ่งมาแต่ไกอาร์ตเพิ่งมาแต่โรงเรียน
อ้าว
เองไม่ใช่แล้วเองไม่ใช่แล้วเองมั่วแล้วพี่ว่า ไอเองเขามาขับได้ไงจอยก่อนจอยก่อนอาร์ต เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเคลียร์กันว่ะทุกคน ต้องเคลียร์กันว่ะอาร์ตเอาไงกับน้องดี
ขอแล้ว
ฮะ เองขอตอนไหนทำไมพี่ไม่เห็น
ขอตอนที่พี่อยู่หน้าบ้านนั่งอยู่หน้าบ้าน
ไม่พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นมั่วมาก เองขโมยอะเนี่ย
พี่ไปโรงเรียนกับพี่อยู่
เออเพราะเมื่อกี้พี่มาจากโรงเรียน เอาไงดีอาร์ตเองมาเคลียร์กับน้องมาก่อนอย่าเพิ่งไปเล่นรถพี่ น้องมาขโมยรถเนี่ยเองเอาไงดี ฮะ
เสียตังค์เลย
ฮะ
เสียค่าไม่บอกเลย
ไอเราไม่เราแจ้งตำรวจไหม
แจ้งเลย
ฮะ
ว่าขโมยรถเนาะกล้องวงจรก็มี
อ่า ไม่ทุกคนคือน้องเอารถมาขับได้ไงวะผมงงมากเลย
พี่ดูกล้องวงจร
กล้องวงจรอะไรพี่เอาออกแล้วไม่มีกล้องวงจร
เอาละ
เอออันนี้ล่ะอันนี้ล่ะมาได้ไงนี่ มากับน้อง อาร์ต จัดการยังไงน้องดีเองว่า
แจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจเหรอขโมยนะ
ได้
โอ้ยเองกล้ามาขับได้ไงตื้น เออ ขอก็ยังไม่ขอพี่เลย ไม่ได้แล้วเนี่ยพี่บอกเลย เดี๋ยวพี่ไปฟ้องพ่อก่อนไม่ได้ละ อาร์ต เอาไงกับน้องนี่พี่คิดบอกกันเนี่ย ฮะ น้องไปขโมยรถอย่างเงี้ยไม่ได้อะเองสอนน้องหน่อย
จะเสียค่าปรับหรือว่าจะให้แจ้งตำรวจ
ไม่รู้
เองสอนน้องมันหน่อยมันไม่ดี ไปขโมยรถอย่างเงี้ยไม่บอกพี่เลย โอ้โหทุกคนซึ่งรถทุกคันในบ้านถ้าใครจะขับก็ต้องมาขอผมก่อนเพราะว่าเป็นรถพี่เนาะ แต่น้องไม่ขอเลยว่ะทุกคน แล้วเองล่ะขอไหม อ๋อรถเองใช่ไหมเออแล้วไป เนี่ยแต่น้องเติ้ลเนี่ยไม่ขอเลยทุกคนดู แล้วกุญแจมาแต่ไหน
ขอพี่ไง
ขอพี่ยังไงทำไมพี่ไม่รู้ เอาแล้วอาร์ต
แล้วพี่ไม่ได้เอากุญแจเสียบไว้ด้วยไม่ใช่
ใช่เพราะรถทุกคันถ้าอยู่บ้านผมจะไม่ค่อยกุญแจเสียไว้นะทุกคน
น้องน่าจะเข้าไปค้นไหม
เออเขาเป็นคนในบ้านพี่ไหมนี่ เอาแล้วทุกคนเอาไงดีวะอาร์ต เองบอกน้องมันหน่อยมันไม่ดีสอนมันหน่อย อันนี้เรามาได้ไงนี่
มากับน้อง
ฮะ
ขี่มา
เห็นน้องขี่มาแล้วรู้ไหมน้องไปขโมยรถพี่นี่ ฮะเองจะทำยังไงกับน้องมันดี ฮะ มีสองอย่างให้เลือก พี่แจ้งตำรวจได้นะเนี่ย ฮะ
ไม่ไม่บอกแจ้งตำรวจ
ให้พี่แจ้งตำรวจไหม เอาพี่ถามหน่อยพี่แจ้งตำรวจไหมเองขโมยรถพี่เนี่ย
ไม่
ฮะอาร์ต มันผิดอ่าผิดอะไรนะผิดกฎหมายเนี่ย
ใช่ขโมยของ
ขโมยเองต้องบอกน้องมาแล้วอาร์ต เองต้องไปบอกน้องมาแล้วอาร์ตไปบอกน้องมันไป
บอกว่าพี่แกล้งเล่น
เออเอาเอา <laughs> เอา เต้นเป็นไร เป็นไร
หมดเลยพี่
ฮะ
ตกใจหมดเลย
โอ้โหผมแกล้งน้องพี่แกล้งเล่นพี่แกล้งเล่นโอ้
ที่พี่พูดหน้าสั่น
โอ้พี่แกล้งเล่นเฉย <laughs> น้องน้องน่าเครียดเลยทุกคนเมื่อกี้เอาแล้วกูคือน่าจะคิดในใจกูไปทำอะไรผิดวะ <laughs> พี่แกล้งเล่นนะเนี่ย เชื่อไหมนี่
เชื่อ
เออพี่แกล้งเล่นเฉยพี่ไม่ได้ทำอะไรพี่อยากลองลองแกล้งเองดูว่าเออถ้าเองแบบว่ามาขโมยรถแล้วพี่แบบไม่เห็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไง เป็นยังไงเองวะ
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลยโอ้ทุกคนดูหน้าน้องดิ โอ้แบบดูเหงื่อดิ <laughs> น้ำลายเหงื่อไหลเลยอาร์ตเองมาดูเองดูโอ้เหงื่อไหลเลยไม่ไหวแล้วไงกลัวกลัวจริงอะทุกคนพี่แกล้งเลยเฉยพี่แกล้งเลยเฉยพี่เห็นอยู่เองมาขอรถพี่แหละเออพี่แค่อยากอยากลองทดสอบเองดูว่าเออถ้าเองขโมยรถจะเป็นยังไงวะเองจะทำยังไง
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะขโมยคันนี้
คันนี้เหรอไออาร์ตใช่ไหมรู้เวลาอาร์ตต่อไปอาร์ตเนาะ โอเคทุกคนคือแกล้งแกล้งน้องมาเลยเฉยได้มีอะไรนะทุกคนก็น่าจะรู้นะโอ้โห เป็นไรบ้างนี่เป็นไรบ้างเป็นไงบ้างโอ้แต่เหงื่อไหลเลยทุกคน <laughs> โอ้เหงื่อ
มายังไม่เหือนยังไม่มีเลย
เออ ตอนนี้เหงื่อไหลแล้วทุกคนเนี่ยโอ้โหแบบน่าจะแบบเครียดจริงอะเมื่อกี้หน้าซีดหมดเลยเมื่อกี้ผมก็ <laughs> พอแล้วพอแล้วแกล้งน้องขำๆไปไปงั้นเออเองเออน้องน้องก็น้องก็มาขอรถยืมเมื่อไหร่นะทุกคนผมก็ให้แหละแต่ว่าผมแค่แกล้งน้องเล่นไปเดี๋ยวจะไปขับเล่นเนาะ มันมาไฟฟ้าสามคันพอดีไงทุกคนเนี่ย
มา
เฮ้ยรถเองใช่ไหมรถเองใช่ไหม พี่ไม่เคยขับพี่ลองขับได้ไหมนี่เออทุกคนว่ะทุกคนเคยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันเนี้ยเดี๋ยวลองขับดูรถน้องอ่ะรถน้องแซมนะทุกคน เอาบิดไม่ไปอ่ะ
ไปก่อน
บิดไม่ไป โอ้รถโหลว่ะไม่ขับแล้วรถโหล
ไม่ต้องขับไม่ต้อง
รถโหลมากเลยอาร์ตอะไรเนี่ยขับไม่ได้เมื่อกี้บิดไม่ไปปั๊บปะเดี๋ยวไปขับรถเล่นกับน้องมาหน่อย อะไร
ขึ้นมาเดี๋ยวขับเองใช่
จะขับบอ โอ้โหทุกคนน้องจะขับคันแดงแล้วว่ะ อาเต้นปะเต้นปะพี่แกล้งเลยเฉยปะโอ้โหหน้าซีดหมดเลยทุกคนเมื่อกี้ อาบาบาได้ไปขับรถเล่นแถวๆนี้กันกับน้องมันหน่อยนะทุกคน <laughs> หน้าซีดเลยทุกคนแค่แกล้งกันเล่นขำๆเองอาร์ตได้เห็นหน้าไหม
เห็น
ทำไมเองไม่แกล้งช่วยพี่หน่อย แบบเออด่ามันช่วยพี่หน่อย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนนะแค่ ลองใจน้องดูเฉยๆนะแต่ <laughs> ตอนนี้เหมือนจะเครียดอยู่แล้วเนี่ยทุกคน <laughs> โอเคก็ไม่มีอะไรมากทุกคนคลิปนี้ก็แค่มาลองแกล้งน้องเรียกขำๆดูทุกคนนะก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พี่
สั่นกระดิ่งกันด้วยอะไร
บอกว่าแกล้งน้องเล่นๆพี่บอกว่าแกล้งขำๆน้องน่าจะพูดในใจว่า
เป็นไร
ก็ขำกับพี่ไหม
น่าจะใช่อ่ะนะเออน้องน่าจะพูดว่าเออเองขับกับพี่บอกว่า เออแค่แกล้งน้องมันแต่ผมไม่รู้ว่าในใจน้องพูดยังไงนะทุกคนนะ โอ้โหทุกคน ยังครับ บอบอบอถังหลอก ถังเปล่าถังเปล่า ป่ะป่ะทุกคนเอาเป็นว่า คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะก็นี่เลยไฟฟ้าสามคันเลยคลิปนี้ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวไม่รู้ว่าน้องจะไปไหนบิดไม่รอผมเลยผมนั่งสองเฉยๆนะทุกคน
ตามเลย
ก็โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกันด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พีหน้าทุกคนบ๊ายบาย